สวัสดีครับพบกับ Renovate Home นะครับ ช่องที่จะมาเล่า และแนะนำเกี่ยวกับการ renovate บ้าน หรือว่าซ่อมแซมอะไรต่างๆภายในบ้านแบบเบื้องต้น ทั้งที่ทำได้เองและต้องจ้างช่างนะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้วิธีการสอน การทำไฟฟ้าอะไรต่างๆ เบื้องต้นเนี่ยก็มีมากมาย คราวนี้บางคนไปเจอรูปแบบแปลกๆ แล้วไปต่อไม่ได้ ก็คือเราจะถอดสายออกจากเต้ารับหรือสวิตช์ยังไงนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้ เตรียมทั้งสวิทช์และเต้ารับ หลาย ๆ ยี่ห้อมาสอนทั้งใส่และทั้งถอดให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่เลยเพียบนะครับ เรามาเริ่มจากแบบแรกนะครับ ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นแบบสกรูขัน วิธีการใส่ก็คลายสกรูครับ เสียบเข้าไปนะ เราทำการขันขันให้แน่นนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ วิธีการถอดเมื่อกี้เราหมุนเข้าเพื่อใส่ เราถอดเราก็หมุนออกนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาหมุนออกแล้วก็ดึงออกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อช้างนะครับ แล้วก็ ทั่วๆไปหลายๆยี่ห้อก็ใช้แบบเป็นสกรูนะ อันนี้ อันนี้เป็นของ Schneider อันนี้หลักการคืออะไร ใช้กดครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะ กด เห็นไหมตรงนี้มันกดได้นะครับ เวลาใส่นะครับ เราไม่ต้องกด เวลาใส่เราเสียบเข้าไปเลย ดึงดู นั่นเลยเห็นไหมฮะ วิธีการถอดก็คือกดครับ กดนิดนึง แล้วก็ขยับออก แค่นี้ครับง่ายๆนะครับ เป็นของเอ่อ Eve นะครับ กับของ เอ่ออะไรสักอย่าง ผมจำยี่ห้อไม่ได้นะ โอเค ตัวเล็กเหลือเกิน วิธีการใส่พวกนี้นะครับ เราเสียบเข้าไปเลยครับ สายไฟเสียบเข้าไป อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาใหม่ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ นะทุกครั้งที่เราเสียบเข้าไปให้เราลองดึง ถ้ามันแน่นก็คือโอเคนะครับ คราวนี้เวลาเอาออกเอาออกยังไง เอาเริ่มจากอันนี้ก่อน อันนี้จะเห็นชัดหน่อยก็คือจะเห็นสีส้มๆนี้นะ มันเป็นสลักครับ ข้างในมันจะเป็นสปริงนะ เราใช้ไขควงวัดไฟปากแบนนะครับใช้ปากแบนจิ้มเข้าไปครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ดึงออกมา ก็ดึงออกมา นี่ครับ อันนี้จะยากนิดนึง นะครับ อันนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่อันนี้ดูมันจะเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็เสียบไปตรงกลาง เอาด้านแบนของไขควงวัดไฟใส่เข้าไป แล้วก็ดึงออกมา เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว ครับ และนี่ก็คือวิธีการใส่และการถอดของ ด้านหลังของสวิทช์และปลั๊กหรือเต้ารับต่างๆนะครับ คราวนี้ก็ลองไปทำกันได้ตามวิธีที่เราศึกษากันมา ในช่องผมก็มีมีบ้างนะครับ เรื่องงานไฟก็ลองเข้าไปดูไปศึกษากันได้ แต่อย่าลืมนะครับทำงานไฟต้อง safety first นะครับ ก่อนที่เราจะทำงานไฟดับเบรกเกอร์ ดับคัตเอาท์เมนไฟบ้านอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ป้องกันให้ดีๆด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ มีความรู้มากมายอยู่ในช่องให้คุณไปศึกษา